เหรอ
ม็อบมือตบนกหวีดหนุนสนธินั่งนายก
ฮะ นายกบ้านป้อมึงเนี่ย มึงมึงเอารัฐธรรมนูญไหน
อย่าไปพูดถึง
มึงอะไรของพวกมึงเนี่ยถ้าหนุนสนธินั่งนายกนะขอโทษนะมึงมึงมึงย้ายไปที่อื่นเนี่ยไป
เออ
มึงไม่มาอยู่แล้วประเทศนี้
อ่า
บอกไอ้แค่นี้มึงยังออกมาต้านไม่เอาคนนู้นไม่เอาอ๋อสุดท้ายมึงอยากได้สนธินั่งนายก
อ้าวอย่า
เขาไม่แต่เดี๋ยวถามก่อน
อ่าฮะอ่ะ
เอาเอาเอาอะไรมาคิด
นี่
เอาอะไรมาคิด
แสดงว่าแสดงว่าที่เขาตั้งคำถามที่พี่แจ๊คเคยตั้งคำถามไงที่บอกว่า
เออ
ไอ้อะไรนะนายกคนนั้นมึงก็ไม่เอา
เออ
นายกคนนี้มึงก็ไม่เอานายกคนนู้นก็ไม่เอาสุดท้ายอ๋อมึงต้องการนายกทักเอ่อนายกเอ่อสนธิ
เออ อ๋อมึงเอามานั่งมึงคิดกันเอง มึงคิดกันเองแล้วมึงคิดได้ไงเนี่ย
แล้วคิดดูนะ
ที่นี่ประเทศไทยนะเว้ยนี่ราชอาณาจักรไทยนะเว้ย
อ่า ถ้า
ไม่ใช่ราชอาณาจักรของพวกมึง
ภาษีทำเนี่ยตั้งของเราตอนนี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
เออ
ดิ้นกันจะเป็นจะตาย
เออ
ถ้าไอ้นายกคนนี้มาเนี่ยกูบอกได้เลยไม่ต่ำกว่า
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เปล่าแม่งชิบหาย
ตายตายทั้งประเทศ
เออแม่งพูดไปได้ยังไงอยากเป็น
เออ
ขอโทษมึงบ้ากันหรือเปล่า
เขาบอกไปสนับสนุนให้คนคนนี้
ไม่มึงบ้ากันหรือเปล่า มึงเอาอะไรมาคิดขนาดตั้งตั้งพรรคการเมืองเอาสิงสาราสัตว์มานั่งใส่รูปใส่รูปตรงนั้นแล้วมึงยังมาบอกว่ามึงมึงแน่จริงไปตั้งพรรคการเมืองว่าคนเลือกเขาเปล่า
ตายแล้ว
ถ้าฝ่ายที่บอกจะออกมาชุมนุมมีคนเป็นล้านเป็นแสนนะ ถ้าสนธิลงมาเล่นการเมืองบอกได้เลยนะ
อ่า
ถ้าคนเลือกนั่นแหละเขาก็ยอมการตามเข้าตามเขาเรียกว่าเข้าตามจริงเลยเข้าในระบอบประชาธิปไตยที่มาตั้งพรรค
อ่า
จะได้ไม่ต้องมาลงถนนเป็นกุ้ยเป็นอะไรอย่างนี้ไม่เอา
อ่า
ตั้งพรรคแล้วมาสู้กัน
อ่า
มาเลยแต่ไม่ใช่อยู่ดีๆไม่เอาคนนู้นไม่เอานี้ก็มาจากการเลือกตั้งจะเอาสนธิ
อ่า ฮะ
ขอโทษนะ มึงไปแหกปากมึงไปดำน้ำที่ไหนมาเถอะโธ่ไอ้ควาย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ตรรกะไหนเนี่ย
ก็งงเหมือนกันนะ
ตรรกะไหน
งงเหมือนกันนะ
แล้วใครเป็นคนคิดใครเป็นคนปล่อยข่าวเนี่ย
โอ้โหก็วันนั้นสนธิเขาจัดรายการเขาบอกเขาจะเป็นแต่เอาเขามาเป็นดีกว่าเอากูเป็นดีกว่า
ตายละ อ่า เอาเหรอ
ขอโทษนะฮะ
ฮะ
มันก็เป็นโดยไม่ได้นะครับเพราะเคยติดคุกมาฮะ
อ้าวนี่
นะฮะ
และที่สำคัญเนี่ยถ้าสมมติพูดถึงในฐานะถ้าเป็นได้นะตายและความบัดซบจะบังเกิด
อ้าว นี่ผมไม่ได้ว่านะแต่คน
นี่จับมือกับฮุนเซนได้ไหมเนี่ย
คนมันพูดนะโอ้โหอะไรจับมือฮุนเซนก็ด่าฮุนเซนทุกวัน
ฮะ อ้าวเขาอาจจะพอเวลามาเป็นแล้วจับมือ
โอ้ไม่มี ภาพเก่าเขาเคยมีเขาเคยนั่งไปไปคุยกับฮุนเซนตอนสมัยหนุ่มๆ
และ และไอ้คำพูดที่บอกว่าขายชาติขายชาติเนี่ยบอกได้เลยนะใกล้เคียง
อืม ก็บอกแล้วแล้ว
ใกล้เคียงเข้ามาทุกขณะ
ไม่อยากพูดไม่ได้ไปพูดว่าเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเขาไม่เอากระเช้า
เอ้าเรื่องของเขาสิเพราะเพราะเราอ่ะสนธิอ่ะสนธิอ่ะ
เขาไม่เอากระเช้า เออ ก็บอกว่าคนพูดเองอยากให้สนธิเป็นอะไรอ่ะเป็นนายก
เออ อ่า
สนธิไหนอ่ะ
เราก็วิจารณ์อ่ะสนธิอ่ะคุณบอกสนธิเราก็วิจารณ์คนชื่อสนธิเลยอ่ะ
เออ มันมีสองอย่างมีสนธิบังนั่นท่านก็ไปแล้ว
เออ ก็ไม่รู้อ่ะก็
สนธิบังนั่นปฏิวัตินายกทักษิณ
คุณ คุณสนับสนุนคนชื่อสนธิมาฉันก็ด่าฉันก็ฉันก็วิจารณ์ไอ้คนที่ชื่อคนที่ชื่อไอ้สนธิที่คุณสนับสนุนมาแหละ
เออ และ และคนที่สนับสนุนเนี่ยถามยังมึงเอาสมองที่ไหนคิดสมองมึงอยู่หัวแม่เท้าเหรอ
อ่า อ่า
นะอยู่หัวแม่เท้าเหรอเอามาคิดลงเลือกตั้งดิ
อ่า แล้วเขาถามนะ
พอเวลามีเลือกตั้งเขาได้มามึงก็ไม่เอา
อ่า
เวลาได้คนนี้มึงก็ไม่เอา เดี๋ยวได้คนนู้นมึงก็ไม่เอา
อ่า
แล้วถามว่ามึงจะเอาอะไรหน้าตาส้นตีนทั้งนั้น
ฮะ
โอ้โถเอ้ยความคิดอย่างนี้ขอโทษฮะแม่งไม่มีเจริญ
ฮะ แสดงว่าไม่ได้สนับสนุนในระบอบประชาธิปไตยเลยนะไอคนโพสต์แบบเนี้ย
ไม่มีฮะไอ้พวกนี้ ก็วันนั้นนะสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
หายห้าวเลยกวักมือเรียกทหารมาปฏิวัติ
ฮะ อ่า
โอ้โถ ตายแล้วกู
มีคนตั้งคำถาม
โอ้โห
ตังหมดแล้วเหรอถึงอยากมาเป็น
หมดแล้วหมดแล้วก็เห็นบอกว่า เห็นมีข่าวว่าอะไรจะมาวันที่สิงหานี่เงินไม่พออะไรก็ก็ไม่รู้แหละครับ
อ่า ฮะ
ก็หากินหาแดกกันอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ก็ว่ากันไป
เออ
นะก็ดูฮะเวรกรรมมันมีจริง
แต่มันก็ยังมีคุณป้าๆนะกองทัพทำคนเขาเยอะนะ
โอ้ปล่อยแล้ว โอ้ผม
เขาจะได้สนเขาจะได้สนับสนุนสนธิ
คือ คือหน้าอย่างนั้นก็หน้าเก่าๆเหลาเหย่ทั้งนั้นนะ
อ่า
นะเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าใครบ้าง
ฮะ
เห็นไหมเห็นหน้าก็รู้แล้วคนนั้นอย่างนั้นคนนั้นอย่างนี้อุ้ยมากันใหญ่
ฮะ
นะสุดท้ายขนาดฝนตกนี่ยังไม่หนีเลยเพราะหนีไม่ได้เพราะว่ากลับไม่ได้เพราะยังไม่ให้กลับ
ฮะ อ่า ใช่ไหม
ยังไม่ได้เงินยังไม่ได้ค่าตัวกัน
อ่า คิดได้ยังไง
อืมโอ้โห
สงสารคนคิด
อืม
อ่าไอคนคิดแบบเนี้ยไอคนโพสต์แบบเนี้ยสงสารมันจังเลยอ่ะ
ไม่ ไม่กูเวทนามึงจริงๆบอกจริงคิดอย่างนี้เวทนาแม่งจริง
เอาแต่แต่ไอไอตกลงไอ้คังคกเขาสนับสนุนนะ
นะ ฮะ
ไอ้คังคกเขาสนับสนุน
ใครโอ้โหมึงไปกันใหญ่แล้ว
ฮะ
นะฮะแต่ก่อนก็โอ้โหเดินนี่แทบจูบ ก่อนนายกทักษิณเดินอย่างนี้เดินอย่างนั้นนายครับนายครับนายครับท่านครับนายครับพอวันนี้แม่งไปแดกเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้
ฮะ ฮะ ฮะ
นะเปลี่ยนเวเปลี่ยนอะไรแล้วก็ทุเรศตัวเองหมด
และ และคิด ตายุ้ยก็ยังชื่นชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งนะไอ้ตู่เนี่ยนะที่มันไปเป็นม็อบนกหวีดเนี่ยนะ
นะ อืม
แต่ก็ยังดีนะยังไม่มี voter ของคนที่รักความเป็นคนเสื้อแดงเนี่ยไปร่วมด้วยไม่มีเพราะคนที่สนับสนุนไอ้ตู่ตอนนี้ก็เป็นไอ้พวกตีนตบ
อืม ไม่มีฮะ
อ่าแล้วก็นกหวีด
อ่ะก็มีมันมีบางประเภทนะ
แค่นั้นเอง อ่า
ไปแดกส้มก็เยอะ
อ่าแต่ว่าแต่ก็ยังไม่
แล้วก็ไปเข้ามีมีบาง
ไม่สนับสนุนไอ้ตู่ไงถูกไหมแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ตู่ก็ไปหัวเดียวกระเทียมลีบและไอ้ตู่ก็ไม่ได้เอาพรรคพวกหรือว่าคนละพรรค
อ่า อ๋อมีฮะก็มีลูกน้องก็อยู่แต่แอบแอบอยู่ผมเห็นอยู่
ใช่ไหมล่ะ
แอบแอบอยู่
อืม
มีลูกน้องก็สองสามคน
ก็แค่นั้นเอง
เขาแอบแอบอยู่กก่อนก็กระโดดแกนนำเสื้อแดงเนี่ยตอนนี้เขาแต่เขาแอบอยู่ข้างหลังกัน
อ่า แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแน่นอนแต่ยุ้ยเชื่อได้เลยพี่น้องคนเสื้อแดงที่เคยรักชอบมันน่ะ
นะ อ่า อ่า ครับ
ไม่มี
ก็ไม่มีแล้วล่ะครับ
ประชาชนมวลชนอ่ะคำว่ามวลชนไม่มีเพราะมวลชนที่ที่ยืนข้างหลังไอ้ตู่เนี่ยก็คือคือก็คือคนที่เคยด่าไอ้ตู่นั่นแหละ
ครับ นั่นแหละ
อีพวกอ่าตีนตบ อีพวกเป่านกหวีดซะจนหน้าเขียวหน้าเหลือง
อ้าวตอนนี้เขาเป็นขวัญใจพวกนกหวีด
อ่าใช
ขวัญใจ่สลิ่ม
ถูกต้อง
เขาบอกแล้วไงคนพันนี้ไปอยู่ไหนก็ได้เพราะไปได้หมดทุกทุกกลุ่ม
อ่า
นะไปมาประมาณจุดยืนไม่มี
ฮะ
อุดมการณ์ที่เคยทำก็ไม่ได้
ฮะ
ทุกอย่างก็บอกแล้วก็ว่าถุยน้ำลายไปแล้วก็ไปแอกคาบน้ำลายก็ไปเลียเลียถนนต่อเหมือนเดิม
ใช่ ฮะ
นะคนพวกนี้ผมบอกให้มันเรื่องจริง
ฮะ
นะครับขี้เกียจเหลาฮะเสนียดเสนียดจังไรปาก
อือฮึ
นะครับคนที่เคยเป็นผู้นำคนพาคนมารับเงินบริจาคคนรับเข้านู้นรับเท่านี้มีเงินมาบริจาคมีคนนี้มีแม่ยกมาให้มาให้สุดท้ายครับนั่งน้ำตาไหลกันเขาบอกทิ้งคนเสื้อแดงไปอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราสู้เรากลุ่มพวกเราในวิทยุชุมชน
อ่า
นะกลุ่มทีวีดาวเทียมเราทำมาเราบอกยังไงก็เคียงข้างกันอยู่
ใช่
เสื้อตัวนี้เนี่ยเกือบสิบห้าปีฮะสิบปี
อือฮึ อืม
สิบปีเป็นอย่างต่ำเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคอลเลกชันใหม่แล้วเพราะอันนี้เนี่ยผมเอากลับมาใส่เก็บไว้
อืม
เก็บไว้ตั้งแต่ทำรายการวิทยุชุมชน
ยังคงเป็น เพราะว่าเสื้อเสื้อที่เราใส่เนี่ยตั้งแต่สมัยเราทำวิทยุชุมชน
นะฮะ ครับโดนปฏิวัติก่อนด้วย
ทุกวันนี้ยังอยู่เลย
นะฮะทุกวันนี้เรายังใส่อยู่
ฮะ
เดี๋ยวเราจะทำคอลเลกชันใหม่กับเกี่ยวกับเรื่องผ้าใหม่อะไรใหม่
ค่ะ
ได้ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วก็บอกเออทำใหม่เถอะ
ฮะ
เห็นใส่กันโอ้โหคุณชัดใส่มานานมากเป็นสิบสิบปีก็ยังอยู่เพราะเราถือว่าเราเกิดมาจากคนเสื้อแดง
อืม ค่ะ
เราเกิดมาจากรายการเราเกิดมาจากระบอบประชาธิปไตยระบอบการเลือกตั้งการต่อสู้โดนมั่งมีร้องไห้มั่งมีบาดเจ็บมั่งมีอะไรบ้าง นะบางคนหมดเนื้อหมดตัว นะครับอย่างเราทำทีวีทำวิทยุ
ค่ะ
เครื่องเครื่องส่งเครื่องเซิงเราเราก็หมดราคาไม่ถูกๆนะ
ค่ะ
ราคาหลักล้านนะ
ฮะ
บอกให้ไม่ใช่ธรรมดา
อ่า
แล้วก็ไม่ได้เอาเงินใครมาด้วย
ใช่
มีผู้ใหญ่ใจดีกับเงินที่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ฮะ
ถ้าเสียทีก็มาช่วยกันซ่อม
อืม
ช่วยกันทำ
ถูกต้อง
ไม่เคยไปขอเงินใครและไปเอาเงินนักการเมืองมาสักบาทไม่เคยขอใช้จิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ นะคะ ถูกต้อง
ที่ทำอยู่นี่จิตวิญญาณที่ความเป็นประชาธิปไตยความเป็นนักสู้คนเสื้อแดง
อืม อืม
ผมคิดแค่นี้มีความสุขได้บ้างขายสมุนไพรตราเอ็นดีได้เงินได้ได้บ้างมีเก็บไว้เป็นค่ารถค่าลาเป็นค่าน้ำมันทานข้าวกินมากแค่นี้เอง
ก็มี เอ่อ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละที่คอยสนับสนุน support ของพวกเรานะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
ไม่ได้มากมาย ครับ ใช่ครับ ฮะ
เราไม่ได้ต้องการอะไรเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านการเมือง เพียงแต่ว่าเรารักคนที่เป็นที่เขาเป็นผู้นำประเทศ
อืม อืม
นะคะ เรารักเราชื่นชอบกับนักการเมืองได้หลายคนที่เราชื่นชอบเท่านั้นเอง นี่คือจิตวิญญาณที่เรามีมาตั้งแต่จุดเริ่มต้น กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง แต่ไอคนที่มันเคยเป็นผู้นำนะ
ก็
แล้วแล้วมันเสือกเปลี่ยนซะเองเนี่ยไออย่างนี้เขาเรียกว่า
อืม ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรดี
ก็ระยำไง
เออ นั่นแหละถูกต้องนะคะ
นั่นแหละ ก็บอกเลยครับสิ่งที่ได้มาทุกวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มามันก็พอเป็นที่เราจะต้องเออช่วยกัน
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสถานีเขาก็เสียทั้งแอร์ทั้งไฟเนี่ยคิดดูว่าเรามานั่งทำกันเพื่ออะไร
ใช่ ฮะ
บางคนถามผมว่าทำไมไม่ทำอย่างอื่นก็
ทำไมพอใจเป็นนายแบบ
มีเงินมีทอง ทำไมพอพอใจพอใจที่จะเป็น
นางแบบเนี่ย อ่า
เพราะเรารักในพรรคพรรคพรรคเพื่อไทยเรารักในนายกทักษิณรักลงในนายกยิ่งลักษณ์
ใช่ ฮะ
เราอย่างนี้กันมาต่อสู้กันมาตั้งนานไม่ว่าใครทางไหน
อ่ะ นะคะทีนี้มันมีคนที่เข้ามาโพสต์แสดงความคิดเห็น
นะฮะ
พี่ชัดให้ความกระจ่างไอ้คนไอ้คนหน้าโง่คนนี้หน่อยเขาบอกว่า
ว่า
ตลกนะ พรรคแดงพยายามดึงดันผลักดันรถไฟฟ้ายี่สิบบาทให้สำเร็จ
อ้าว
นะเผื่อที่จะซื้อเสียงคนกทม
ขอโทษนะ
ที่โดนกวาดเหลือแค่เขตเดียว
ขอโทษนะฮะนั่นอดีตแล้วครับเขตเดียว
อืม
ปัจจุบันนี้ก็เหลือเขตเดียวแต่เดี๋ยวดูปีเจ็ดสิบนะ
อืม
ขอโทษนะคุณมึงคิดกันได้อย่างนี้แหละครับยี่สิบบาทเนี่ยช่วยคนทั้งกรุงเทพ
ค่ะ ใช่
ให้ใช้รถให้ใช้ในราคาราคายี่สิบบาทหมดเนี่ย
และ รวมตัวคนเมืองที่โพสต์ด้วย
ใช่แล้วมึงอย่าใช้นะผมเห็นทุกคนบางคนสามสิบบาทรักษาทุกโรคบางคนเงินหมื่น
อืม ค่ะ
สามสิบบาทรักษาทุกเรื่องเงินหมื่นดิจิตอลปากกระดาษรัฐบาลแต่พอเงินมากูเอา
อ่า ใช่ถูกต้อง
ตาหลังต้องแสดงความจำนงนะ
ว่ากูสลิมไม่รับ
กูไม่รับ
เออกู
แล้วก็คืนเขา
กูกากส้มไม่เอา
เออแล้วยี่สิบบาทเนี่ยถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นมึงไปขึ้นรถเมล์เอา
เออ อ่าฮะ
หรือยังไงหรือจะเดินไปเรื่องของมึงแต่นี่เขาทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะคนกรุงเทพเพราะรถไฟฟ้ามีเฉพาะในกรุงเทพ
อ่า อ่า
ถ้ามันมีต่างจังหวัดออกไปได้เขาก็ต้องทำ อย่างปทุมมีถึงลำลูกกาก็คงจะยี่สิบ
อ่า
ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในยามนี้ที่เศรษฐกิจมันฝืดเคือง
อ่า
ก็ต้องช่วยกันครับนี่คือรัฐบาลปรารถนาดีกับประชาชน
ใช่ นะ
แม
แล้วที่สำคัญเนี่ย
่ คิดอะไร
คนโง่ คนโง่คนนี้นะ
อืม
อยากจะบอกเลยว่าบรรดาพรรคการเมืองเนี่ยเวลาที่เขาหาเสียงเมื่อเขามาเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องเอาสิ่งที่เขาหาเสียงเนี่ย
ครับ
มาทำเอาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนให้เกิดประโยชน์ถูกต้องไหมเพราะคนที่เลือกมาเนี่ยเขาต้องดูนโยบายแล้ว
ครับ อืม
พรรคการเมืองไหนมีนโยบายที่ดีนะมีรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายอ้าวนั่น
อืม
save ค่าใช้จ่ายแล้ว
โอ้โห
มีเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นที่จะให้คุณที่โอกาสที่เขาจะให้ได้ถูกไหมนั่นเขาก็ต้องการแล้วเขาถึงได้เลือกเพราะนั้นเนี่ยไออีทั้งหลายเนี่ยที่ที่คุณวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะขอโทษนะถ้าเขารักยังไงเขาก็รักถ้าพวกมึงเกลียดนะยังไงพวกมึงก็ยังเกลียด
อืม ถูก
ขนาดให้เงินที่ต้นหมื่นหนึ่งขนาดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยยี่สิบบาทได้ทั้งคุณมึงได้ทั้งโคตรเง่าสักหลาดคุณมึงได้ซ้ำไป ก็ยังเกลียดยังไม่เลือก
แล้วยังมีปากบอกว่าแล้วคนต่างจังหวัดทำไม